ขยับไปที่หน้าโรงเรียนดังก่อนหน้านี้แต่ละมื้อแต่ละเดย์อะไรกันนะคะ
มีอะไรอีกคุณลูกน้ำ
กรณีที่รถบรรทุกคือเป็นเครนของรถบรรทุกไปเฉี่ยวชนเข้ากับสะพานลอยคนข้ามหน้าโรงเรียนด้วยคนเขาก็หวั่นเกรงว่าเด็กๆนักเรียนผู้ปกครองหรือใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเนี่ยจะปลอดภัยไหมล่าสุดมีการเช็คในส่วนของสะพานลอยแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุกันคือเหตุการณ์นี้มันย้อนไปเกิดเออน่าจะเกินสัปดาห์หนึ่งแล้วนะคะหลังจากกรณีอุบัติเหตุเครนรถบรรทุกเนี่ยชนเข้ากับสะพานลอยคนเดินข้ามหน้าโรงเรียนศึกษานารีเลยทางผู้อำนวยการสำนักการโยธานะคะคุณประภาสเหลืองสิรินภารวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องจากทางกรุงเทพมหานครหรือว่ากทมก็เข้าไปตรวจสอบแก้ไขโครงสร้างสะพานลอยคนเดินข้ามชั่วคราวแล้วผลการตรวจสอบพบสะพานยังมีความมั่นคงแข็งแรงนะคะปลอดภัยกับประชาชนที่ใช้สัญจรสามารถใช้งานได้ตามปกติอย่างไรก็ตามสำนักงานเขตธนบุรีและวิศวกรของบริษัทผู้รับจ้างของรฟมที่ตรวจสอบโครงสร้างสะพานลอยเบื้องต้นพบว่าคานสะพานอยู่ในตำแหน่งบนจุดรองรับพบเพียงผิวคอนกรีตพื้นและคานสะพานแตกกระเทาะและเหล็กประกับคานสะพานขยับออกส่วนโครงสร้างอื่นๆเนี่ยนะคะ
อ้าว
เสาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พบความเสียหายยังคงมีความมั่นคงแข็งแรงสามารถใช้งานสัญจรได้ตามปกติพร้อมกันนี้ก็ทำหนังสือแจ้งทางรฟมเพื่อกำชับให้บริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างด้วยความระมัดระวังให้ตรวจสอบสะพานลอยเหล็กคนเดินข้ามชั่วคราวอย่างสม่ำเสมอเคร่งครัดตามมาตรฐานงานก่อสร้างเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในลักษณะดังกล่าวขึ้นอีกนะคะจะได้สร้างความมั่นใจปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ